สวัสดีครับพี่พี่เพื่อนเพื่อนน้องน้องทุกท่านครับกับผมแหงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับจะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทก้องพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหามิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่านสําหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่านผมเพิ่งได้มาเมื่อวานนี้นะครับจะทำการล้างแล้วเป็นรอบแรกครับนังแต่เมื่อวานแล้วครับท่านิ่งเอามาให้พี่พี่เพื่อนน้องดูในวันนี้เองนะครับดูดิครับผมจัดเจยวครับก็ยังไม่ออกอยู่นะครับนีจะเห็น ลอยเป But, first, and, and so, and these, these ื้อนๆอยู่เหมือนกันครับแต่ก <mel od ic großes> ็ยังเงาวับขึ้นมามากกว่าเดิมครับท่านตอนแรกๆดำปีมากกว่านี้นะครับท่านแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสังเกตดูตรงนี้ครับเนี่ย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 นี่ครับเป็นเหรียญดับสามขอบครับขอบแรกวงในนี่ครับสีทองกับขอบที่สองสีทองตรงกลางนี่ครับแล้วก็นิกเกิลขับหรือว่าซีเงินอยู่ด้านนอกนะครับท่านเหรียญนี้นะครับราคาไม่ธรรมดาเลยนะครับถ้าใครมีแบบนี้ครับท่านสวยงามมากนะครับสําบแบบนี้ครับสามเป็นเหรียญสามขอบนะครับเนี่ยมาดูด้านหลังครับเป็นปีพศเลยนะครับ ่วนมากจะไม่มีนะครับในปีพศนี้ประเทศไทยครับอักซรบิลทำขึ้นมาเพื่อเป็นการต่ทางสายตาพศสอ4 7ันห้า้อยสี่สเกครับท่านหายากมาแล้วครับนี้ครับด้านนี้ก็ตรงข้ามครับอยู่ฝั่งเดียวกันครับเนี่ยครับฝั่งเดียวกันครับสามขวดขอบครับแบบนี้หายากมากนะครับที่เจอครับในปีพศสี่็ดนี้ครับท่านดูที่ครับเหรียญสามข้อครับสวยงามขนาดไหนครับท่านดูที่ครับคมชัดเจาะมากครับสรับเหรียญนี้ครับราคาไม่ธรรมดาแน่นอนเลยนะครับเนี่ยถ้าใครมีแบบนี้ครับ สามร้อยอยขายครับได้มากกว่านั้นแน่นอนครับเชื่อผมเพราะว่านักสะสมก็ต้องการอนูนะครับแบบนี้เขาก็จะต่อนิดนิดหน่อยลงมาอดีตวีดีเขาอาจจะไม่รับซื้อโดยสาครับทาว่ามันน้อยไปครับส่วนมากเขาจะรับซื้อเพ้่วนนี้น้อยนั่นแหละครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับมันราคามันดีกว่านั้นแน่นอนครับรับรองว่าสามร้อยท่นอย่าขายแน่นอนเก็บไว้ครับเพราะอนาคตมันไม่มีที่ให้หาเก็บเลยนะครับแบบนี้ครับหายากมากเลยครับแบบนี้นะครับ จำนวนการผลริตนะครับสำหรับปีพศ2547เนี่ยอยู่ที่62ล้าน689,000เหรียญน,นะครับท่าน62ล้าน689,000เหรียญน,นะครับท่านในระดับยูนซีนนเขาอยู่ที่เหรียญละ100บาทครับท่านส่วนเหรียญที่ผ่านกัรใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละ20-30ถึงบาทเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าเหรียญน,นี้สั์น้อยกว่า300ท่านอย่าขายเด็ดขาดเลยนะครับ